เจ้าทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะเล่านิทานให้น้องต้นบุญฟังค่ะ เพราะว่าน้องต้นบุญตอนนี้หกเดือนกว่าแล้ว ได้ยินเสียงจากข้างนอกแล้ว เราสามารถกระตุ้นเขาด้วยการเล่านิทานหรือว่าให้ฟังเพลงได้ด้วย เดี๋ยวมาฟังคุณแม่เล่านิทานนะต้นบุญ เรื่องน้องหมีสวัสดีครับ นี่ สวัสดีครับคุณดอกไม้ สวัสดีครับคุณนกกระจอกจิ๊บจิ๊บ ไหนดูซิสวัสดีอะไรอีก สวัสดีครับคุณแมวเมียวเมียวเมียว สวัสดีครับคุณหมา สวัสดีครับคุณแพะส่งนม สวัสดีครับคุณฮิปโปส่งหนังสือพิมพ์ สวัสดีครับคุณม้าส่งจดหมาย สวัสดีครับคุณแม่ น่ารักจังเลย หนูน่ารักจังเลย รอเดี๋ยวสิลูกหนูจะไปหาใครครับ คุณพ่อกลับมาแล้ว สวัสดีครับ เอาน้องต้นบุญสวัสดีคุณพ่อด้วย คุณพ่อก็บอกว่าสวัสดีครับลูก ก็จะเล่าเรื่องนี้ค่ะ ซ้ำๆให้ฟังทุกวัน ลูกจะได้จำได้ เดี๋ยวออกมาก็จะเล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวไปให้ต้นบุญฟังเพลงแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วฟังเพลงกระตุ้นอะไรได้ไงครับ
ฟังเพลงเพราะว่าตอนนี้ต้นบุญ ตอนนี้ต้นบุญได้ยินเสียงข้างนอกแล้ว ก็จะให้เขาฟังเพลงคลาสสิกหรือเพลงเด็กๆ เขาจะได้ออกมาอารมณ์ดีค่ะ เดี๋ยวแม่ไปฟังเพลงแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายต้นบุญฟังเพลงนะลูก
ข้างบนนี่คือเท้าเรามองเห็นตัวตาตุ่มใช่ไหมครับ เราเห็นเท้าข้างหนึ่งใช่ไหมครับอันนี้เท้าขวา ส่วนตรงนี้ก็คือเท้าซ้าย ใช่ไหมครับ
โอ้เอาขาไว้ที่หน้าเลย
อ่าเห็นเท้าข้างหนึ่งเห็นเท้าข้างหนึ่งใช่ไหมครับการเห็นเท้าสองข้างแยกออกจากกันแบบนี้แสดงว่าเขาจะไม่ออกมาแบบเหมือนเด็กนางเงือกนะครับ เพราะว่าตัวส้นเท้าสองข้างเนี่ยเขาแยกจากกันเด็กนางเงือกส้นเท้าจะติดกันครับ เราเลื่อนลงมาตอนนี้ข้อจำกัดของเราก็คือว่าเขาหันด้านข้างให้เราอยู่ใช่ไหมครับมองออกนะ ว่านี่คือลูกตาเขาครับ เราเลื่อนลงมาอีกนิดนึงครับเรามองเห็นว่านี่คือท่อนแขนเขาอีกข้างหนึ่งอันนี้คือแขนซ้าย นี่คือมือขวาที่เมื่อกี้เรานับนิ้วไป นี่คือแขนซ้ายใช่ไหมครับข้อศอกท่อนแขน นะครับไล่ต่อมาไล่ต่อมา ตอนนี้มันเข้ามุมหน่อยนึงเดี๋ยวเราไล่ทีนึงนี่แถวอุ้งเท้าใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้เราเห็น หัวเห็นแขนเห็นขาแล้วอันนี้เราลองพยายามที่จะ ที่จะปัดเอาหน้าเขาขึ้นมาหน่อยนึงอาจจะต้องขอกดแรงนิด นะครับเจนบอกนะครับ ขอเขย่าหน่อยนะครับ ไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมง่ายๆ
ตอนแรกนึกว่าเป็นขาอย่างเดียวเพราะเตะบ่อยมากเลยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มี
อย่าไปเอาจริงเอาจังกับเขามากครับเขาเขาหมุนขึ้นหมุนลงได้ตลอดเลยนะครับ เหมือนเขากำลังจะพลิกให้เราขออนุญาตเขย่าอีกทีนะครับ ไม่อันตรายนะครับไม่อันตราย ไม่รู้จะพลิกหาเราหรือพลิกออกบางทีเขย่าเราก็พลิกออกซะอย่างนั้น ยังไม่ยอมร่วมมือกับเราสักที อันนี้ก็ยังข้างอยู่นะครับยังหันด้านข้างให้เรา เดี๋ยวเราค่อยมากันครับ ดูอย่างอื่นกันดีกว่า หัวนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปดูตรงกลางครับ เรามองเห็นเส้นสีขาวๆตรงกลางใช่ไหมครับซึ่งแบ่งกลางสมองก็เป็นซ้ายและขวาอย่างสมมาตรกันครับเราเริ่มต้นจากการวัด ความกว้างแล้วก็ความยาวของศีรษะนะครับ
เนี่ยของเราเดือน
ป๊าป๊าป๊าถ่ายอยู่เปล่า
ของเราเดือนที่ห้าฮะ
ป๊าถ่ายฟังเสียงหัวใจลูกก่อน
เนี่ยแม่หมอเนี่ยนี่ลักษณะขนาดท้องขึ้นมาถึงเหนือสะดือประมาณสองประมาณสองนิ้วมือเหนือสะดือ นะขอพูนพูนขอดีวีดีด้วยอัดไว้ให้ด้วย
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ
นะเนี่ยแค่นี้นะแล้วนี่แม่กำลังจะฟังเสียงหัวใจว่าต้นบุญหัวใจเต้นเท่าไหร่
เสียงดิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเสียงเสียงที่เป็นจังหวะสม่ำเสมอคือเสียงหัวใจ แต่ไอ้ที่เสียงโครกนี่คือเสียงดิ้น ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งต่อนาที
ได้ยินไหมคะป๊าป๊า
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
สงสัยหลับแล้วมั้งไม่ยอมดิ้นเลย อ่าเนี่ยเสียงดิ้นเสียง
อ๋อเสียงดิ้น
อ่า <laughs> โอเคพอพอพอ
โอเคขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคราวหน้ามาตรวจใหม่ได้ดู โฟร์ ดีแล้ว
บาย